สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของแม่หมอเรนนี่ Rainy Love Tarot นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับคลิป random นะคะ หัวข้อที่เราจะ random กันในวันนี้นะคะ คือในใจของเขาเวลานี้ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะคะ แล้วถ้าเขาคิดถึง เขาคิดถึงคุณในเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาให้พลังงานไพ่ช่วยให้คำตอบกันนะคะ พลังงาน random เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ได้ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ถ้าฟังแล้วตรงนะคะ แสดงว่าคลื่นพลังงานของเราตรงกันกับแม่หมอนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็ค energy ของเพื่อนๆก่อนนะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ใน energy ประมาณไหน อยู่ในสถานการณ์ความรักยังไง คิดรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะไพ่ใบแรกนะคะ พลังงาน Three of Pentacles นะคะ Three of Pentacles เป็นพลังงานของการที่เหมือนกับ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆเองอะนะคะเอ่อไม่ได้คุยกับใครนะคะ ก็คุยกับตัวเองกำลังทบทวนบางอย่างกับตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อต้องบอกว่าวางแผน วางแผนจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองอยู่ณเวลานี้นะคะ ไม่รู้นะว่าเพื่อนเพื่อนๆวางแผนเรื่องอะไร แต่เหมือนเพื่อนมีแผนบางอย่างในใจนะคะ โอ้ไพ่สำรับนี้แบบใบใหญ่มากนะคะ ไปดูกันต่อนะ Three of Swords โอ้สามเหรียญสามดาบ อืมสามดาบเป็น energy พลังงานของความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจน หรือมี energy ของของเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ อะไรบางอย่างในอดีตที่มันค้างคาเพื่อนๆเหมือนอยากจะเคลียร์นะคะ เหมือนอยากจะเคลียร์อะไรบางอย่างให้มันชัดเจนให้กับตัวเองณเวลานี้นะคะ อืม ยังไงอีกนะ Four of Cups นะคะ เบื่อ เบื่อเหรอ เพื่อนเพื่อนๆอยู่ใน energy ความความมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเอ่อเข้ามาใน energy ความรู้สึกด้วยนะ แต่มันอาจจะไม่ถึงกับเบื่อจนไม่อยากทำอะไรหรือไม่อยากคุยกับใครเลยขนาดนั้นนะคะ แต่เหมือนกับว่าเบื่อกับเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆเดิมๆหรือว่าเอ่อบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จบไม่สิ้น หรือมันไม่ชัดเจน หรือมันไม่เคลียร์สักทีนะคะ ต้องบอกว่าเหมือนกับว่าเหนื่อยหน่ายนะคะ เหนื่อยหน่ายหันหลัง โอ้นะคะ Six of Swords นะคะ คือไปแล้วนะคะ ไม่ไหวนะคะ ต้องบอกว่า energy เพื่อนๆตอนนี้แบบ energy คือความรู้สึกที่รู้สึกว่า อยากไปพักผ่อน อาจจะไม่ถึงขั้นที่จะอยากไปจากความสัมพันธ์นี้เลยนะ แต่เหมือนกับว่าอยากที่จะไปรีแลกซ์อยากจะที่จะไปแบบเอ่อชาร์จแบตตัวเองมากกว่าเนาะ เพราะว่าดูจากกระเป๋าแล้ว คือมันเหมือนแบบไม่น่าจะไปเลยนะ หรือว่าบางคนอาจจะไปเลย แล้วเหมือนแบบย้ายบ้านไปเลยหรือเปล่าคะ หรือแบบอยากจะย้ายถิ่นฐาน หรือแบบอยากจะย้าย เอ่อ energy ตัวเองให้ไปเจอกับอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะแบบปลดปล่อยตัวเองออกจากอะไรเดิมๆหรือเปล่านะคะ ไปดูกันซิแล้วยังไงอีกคะ Four of Wands นะ อืม Four of Wands เป็นพลังงานของการที่แบบรู้สึกว่า บางคนอาจจะรู้สึกครอบครัวไม่ใช่ safe zone <laughs> ตอนณตอนนี้นะ คืออันนี้อาจจะเป็น energy บางสิ่งบางอย่างที่แบบเกิดขึ้นในชีวิตเราอยู่ตอนนี้ก็ได้ที่ที่เราเองอาจจะรู้สึกว่าบางทีครอบครัวไม่ใช่พื้นที่ safe zone คือแบบหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ว่าถึงขั้นแบบมีปัญหานะคะ แต่ว่าเหมือนอาจจะคุยกับใครไม่ได้ บอกใครไม่ได้ เล่าให้ใครฟังไม่ได้ กับปัญหาที่เราเจออยู่ณเวลานี้นะคะ อยากจะมีความชัดเจนให้กับตัวเอง อยากจะตัดสินใจ อยากจะพูดอะไรออกไปตรงๆ กับใครสักคนหนึ่งณเวลานี้นะ บางที energy นี้เป็น energy ของคนที่ เอ่อ ต้องบอกว่า ถ้าตอนนี้เพื่อนๆเองมีความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์นะ จะมีการได้ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผลในเร็วๆนี้แน่ๆนะคะ เพราะว่าเหมือนตัวเราจะไม่ได้ไม่ได้ยอมปล่อยให้อะไรอะไรมันผ่านไปเหมือนเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้วนะคะ Seven of Pentacles นะ รอเวลา รอเวลาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เอ่อ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญขึ้นมา เจ็ดเหรียญเป็นพลังงานของการที่แบบ รู้สึกว่าทุ่มเทอะไร ไปเยอะเหมือนกันนะคะ กับความสัมพันธ์ เป็นคนที่แบบลงทุนอะนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนกับว่าจะไปเปย์เงินหรืออะไรนะ แต่หมายถึงว่าทุ่มทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าถ้ารักใครแล้วจะต้องแบบว่าเออเผื่อใจไว้จะต้องเออไม่ใช่ผิดหวังนี่นั่นโน่น แต่ว่าพอเรารู้สึกทุ่มเทไปแล้ว เราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มัน ที่มันไม่เคลียร์ณเวลานี้แล้วเรารู้สึกว่า ไม่ได้แล้วนะคะ สิ่งที่ฉันทำทำไปทั้งหมดเนี่ย มันมันจะแบบออกมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ Two of Wands นะคะ Energy ของความห่าง ความเงียบ ความไม่คุยกันนะคะ Energy ของความห่างไกลกัน บางคนอยู่ไกลกันจริงๆนะ แต่บางคนก็คือเงียบ ห่างนะคะ เอ่อ ทักไปถามไปไม่ตอบ บางคนบล็อก บางคนแบบ อืม ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะคะ แต่เราเองเนี่ยตอนเนี้ยถ้าถ้าไม่รับสายฉันใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะไปหาเธอที่หน้าบ้าน คือเหมือนแบบค่อนข้างที่จะเป็น energy ที่แบบต้องการอะไรที่มันดูแบบชัดชัดเจนไปเลยแล้วแหละ ไม่ ไม่สนละนะคะ จะเป็นยังไงก็ตามแหละ ตอนนี้คือเราไม่ได้สนละ ไม่ได้แคร์ความรู้สึกใครละนะคะ คิดถึงความรู้สึกตัวเองเป็นหลักเลย เพราะว่าไพ่ใบแรกเป็นการวางแผนชีวิตให้กับตัวเองแล้วอะนะคะ Queen of Cups นะคะ เราเราเป็นคนที่ จิตใจเราเนี่ยมองโลกหรือพยายามที่จะมองทุกอย่างว่าแบบเออแบบถ้าเกิดว่ามีนิสัยบางเรื่องที่มันยังไปกันไม่ได้ มันก็ไม่มีอะไร perfect หรอกนะ แต่ว่า เราเหมือนพยายามที่จะมองทุกอย่างให้มันไปในแง่ดี แต่ว่า ทุกอย่างมันไม่ได้แบบ บางทีคนบางคนนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับว่าสามารถที่จะมองทุกอย่างไปในแง่ดีทั้งหมดได้ ณ เวลานี้เหมือนเราเองรู้สึกว่า ต้องมองทุกอย่างตามความเป็นจริง เรารักเขานะ เนี่ยเรารักเขานะ แต่ถ้ามันถ้ามันไปต่อกันไม่ได้จริง ๆ เราอาจจะจำเป็นจะต้องแบบถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก่อนไหม อันนี้คือสิ่งที่เราคิดกับตัวเองนะ โอ energy พลังงานเราค่อนข้างที่จะ strong มาก ๆ นะคะ The Moon เราคิดถึงเขาค่ะ เราคิดถึงเขาแล้วก็สับสนกับตัวเองมาก ยังรักเขายังคิดถึงเขา รู้สึกว่ายังมีโอกาสมีความหวังจะไปต่อหรือเปล่า หรือว่ามันไม่มีโอกาสไม่มีความหวังแล้ว สับสนกับตัวเองนะคะ แล้วรอคอยที่จะแบบเออได้ได้ เขาเรียกว่ารอ เหมือนเราอยากไม่อยากคุยผ่านข้อความ เรารู้สึกว่าอยากจะคุยต่อหน้าเนี่ย energy ของการอยากจะเจอ อยากจะคุยทุกอย่างต่อหน้า อยากจะแบบ เอ่อให้เขาพูดออกมาเลยว่าตกลงเขาแบบ คิดยังไง รู้สึกยังไงกันแน่ แล้วจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ คือพลังงานคลิปนี้เราตั้งคำถามว่าในใจเขาคิดถึงเรามากแค่ไหนในเวลานี้เนอะแต่ว่า energy เราอะ เป็น energy ที่ออกมาประมาณนี้ในเวลานี้นะคะ เพื่อนๆอยู่ใน energy ประมาณนี้กันไหมนะคะ อยู่ใน energy ที่แบบคิดถึงคนคนนี้มากเลยนะคะ แต่ว่าเราเองก็รู้สึกว่า เราเราเองก็รู้สึกอยากจะกลับมาแบบ วางแผนชีวิตจัดการชีวิตของตัวเราเอง คือตอนนี้เขาทำให้เรารู้สึกว่าจัดการชีวิตตัวเองหรือจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้ เขาทำให้เราสับสนมากๆนะคะ Energy ใต้สำรับเป็น High Priestess ความไม่ชัดเจน แล้วก็แบบ พลังงาน Energy ของความแบบ เหมือนบางคนพึ่งพาแม่หมอนะ ถึงขั้นที่แบบเหมือนแบบบางคนดิ่ง มี energy ของคนบางบางคนนะที่เข้ามาดูเพื่อนๆบางคนอารมณ์ดิ่งแล้วจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ บางทีมันร้องไห้ออกมาไม่รู้ตัวนะคะ แล้วบางบางทีแบบบางคนมีเซนส์มีความแบบ มีเซนส์ในตัวเองสูง มีสัมผัสอะไรบางอย่างที่มีเซนส์ในตัวเองมากๆ บางทีความฝันอะไรก็เป็นจริงอะไรเงี้ยนะ มี energy แบบนั้นในตัวเพื่อนๆ บางคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ แต่ว่าตัวเราเองตอนนี้เหมือน control ความรู้สึกตัวเองแบบได้ไม่เต็มร้อย เพราะว่าเราเหมือน เหมือนเรายังเหมือนเรายังไม่สามารถก้าวข้ามความคิดที่มันแบบ ไม่มีคำตอบนั้นนั้นได้อะถ้าเราได้คำตอบอะไรบางอย่างหรือความชัดเจนอะไรบางสิ่งนะ คือถ้า คลิกแค่นิดเดียวอะหรือได้ประโยคอะไรประโยคนึงจากเขาแค่นิดเดียว เราน่าจะหลุดพ้นจากจากความรู้สึกนี้ได้อะนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนยังไม่ได้นะ ไปดูกันนะว่า energy เขาเราแล้วเขา energy เขาเป็นยังไง ถ้าตัวเราอยู่ใน energy แบบประมาณนี้เราไปดูกันต่อนะคะ แม่หมอได้ไพ่สำรับใหม่มาด้วยในวันนี้นะ เป็น energy ที่ค่อนข้างที่จะมี energy ที่ดีมากๆสำรับหนึ่งเลยลองใช้ไปแล้วนะคะ วันนี้ใหม่กิ๊กมากๆนะคะ ไปดูกันนะว่า energy เขาคนนั้นเขาคิดถึงเพื่อนๆมากแค่ไหน แล้วเขาคิดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ อืม แต่เพื่อนๆอ่ะคิดถึงเขามากเลยตอนเนี้ย จริงๆนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะ นิ่ง นิ่งเงียบเฉย แต่ยังกอดเก็บความรู้สึกที่มีกับเราไว้แน่นอน ยังเก็บเราไว้ในความสัมพันธ์แน่ๆนะคะ คนคนนี้ราชาเหรียญเนี่ยนะคะ ดูดูนิ่งดูเฉยดูยังไม่ทำอะไร แต่ถามว่าเขาวางแผนที่จะทำอะไรไหม เขาเป็นคนที่วางแผนและไตร่ตรองและทำอะไรด้วยเหตุด้วยผลอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดเขามี เรื่องเก่าๆหรืออดีต หรืออะไรบางอย่างแม้แต่ตัวเราด้วยนะคะ บางทีพลังงานมันสลับกันได้ หรือแม้แต่อดีตบางอย่างที่มันอาจจะติดค้างอะไรเงี้ย ที่จำเป็นจะต้องเคลียร์ต้องจัดการ เขาจะจัดการได้แหละนะคะ พลังงานเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่วางแผนอะไรรอบคอบ Two of Wands เขาวางแผนจริงๆค่ะ บางคนจะเตรียมตัวที่จะบินมาหาเรา เดินทางมาหาเรา เขาเองก็อยากคุยกันกับเราต่อหน้าเหมือนกันค่ะนะ แต่เขาเหมือนไม่ไม่ได้อาจจะไม่ได้แพลนวันให้เราชัดเจน แล้วมันก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจว่าตกลงมันจะได้เจอกันจริงๆหรือเปล่านะคะ The Wheel of Fortune ยังไงก็ได้เจอค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่ๆนะคะ บางครั้ง energy ของเรา ตัวเราเองอาจจะรู้สึกคิดเยอะคิดมาก กับการกระทำของเขาที่แบบไม่ยอมอธิบายหรือแบบไม่ยอมพูดอะไรให้เรามั่นใจกับเขาอะนะคะ แต่ว่าตัวเขาอะวางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วเพื่อนๆจ๋า อย่าได้กังวลใจไปเลยนะ แม่หมอว่าเขารักเราแล้วแบบเขาอะพร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับเรามากๆเลยนะไพ่ใบนี้นะคะ ไปดูกันต่อนะ Page of Swords นะคะ เขาก็ส่องชีวิตเราตลอดนะ เอาจริงคนเนี้ย ถ้าเรางอนเขาอยู่ เขาจะงอค่ะ <laughs> จริงๆนะคะ อืม เหมือนเขารู้เลยนะคะ ว่าแบบบางที บางทีเขาก็รู้ตัวแหละ ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้นนะคะ แล้วก็แบบเป็นคนที่พูดน้อย เป็นคนที่แบบ บางทีมันน้อยจน มันน้อยจนเกินไป จนเรารู้สึกว่า อืม เราไม่รู้สิ เราเองอะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ที่มันแบบอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะแบบ เมื่อไหร่มันจะเอ่อดีขึ้นสักที เมื่อไหร่มันจะได้เจอกัน เมื่อไหร่มันจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวเขาอะรู้สึกว่าเขารอได้เขาเขาช้า <laughs> เขาแบบไม่รีบ แต่เราอะรู้สึกว่ามัน แบบถ้าเธอไม่รีบมันก็มันก็ไม่ มันก็ไม่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือถ้าไม่รีบก็บอกกันหน่อยได้ไหมว่าจะต้องให้รอไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะคะ แต่เขาวางแผนไว้หมดแล้ว แต่เขาไม่บอกเรานะคะ Four of Pentacles เขาค่อนข้างหวงเรามาก คนนี้ขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ถามว่าคิดถึงมากแค่ไหน คิดถึงทุกอนูความคิดในในในจิตใจเขาเลยแหละ ไม่ว่าเขาจะยุ่งยังไง ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาคิดถึงเราตลอดนะ เนี่ย เขามีหลายหลายเรื่องจริง ๆ ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ในชีวิตเขาอะ่ะ เขาก็แบกภาระภาระไว้เยอะนะ มือหนึ่งแบกภาระเนี่ยเห็นไหมที่เขาต้องจัดการ แต่อีกมือหนึ่งก็คือคุณ คือคุณคือหนึ่งเดียวดอกทานตะวันน่ะนะคะ มีไว้คือคือแบบมองพระอาทิตย์นะคะ เท่านั้นไม่ได้มองใครอีกแล้วนะคะ ให้คุณคนเดียวเลยจริง ๆนะคะ เชื่อใจเขาหน่อยนะคะ ลองเชื่อใจคนคนนี้อีกสักครั้งหนึ่งดูนะคะ The Moon นะคะไพ่ตรงกันมาก โคตรคิดถึงกันเลย ฝันถึงกันด้วยนะคะ แต่บางทีแบบ อาจจะอาจจะน้อยใจอาจจะงอนอาจจะแบบ เอ่อไม่เข้าใจกันแล้วแบบต่างคนต่างก็แบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ได้ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่า energy สื่อถึงกันได้ขนาดนี้นะคะ สัมผัสสื่อได้เลยว่าคนนี้คือคู่ชีวิต คนนี้คือแบบคนที่แบบจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเลยทีเดียวนะคะ ไปดูกันนะ ว่าเขารู้สึกยังไงอีก โอ้เดี๋ยวเขาแบบเคลียร์ตัวเองได้ เขาจะรีบมาหาคุณเลยนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็จะมานะคะ ไม่สนแล้วนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะ Strength นะคะ เขายอมคุณ เขายอมคุณ คุณคือคนที่เขายอมนะ จริงๆค่ะ เขาคือเขารู้ตัวเลยว่าเขาอะไม่เคยยอมใครหรอก แต่เขาจะยอมคุณ คุณ คุณทำให้เขาอะยอมสยบคุณได้นะ คนคนนี้ ในใจเขาตอนเนี้ยเขาอะให้คุณหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือพื้นที่ให้ใครแล้ว ขาดคุณไม่ได้แล้ว ต่อให้แบบเขาจะเป็นคนอีโก้เยอะ เป็นผู้นำคนอื่น สั่งคนอื่น มีลูกน้องบริวาร เป็นคนที่แบบดูเป็นผู้นำลักษณะคงของคนที่แบบเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีใดๆอะไรก็ตาม แต่เวลาที่แบบอยู่กับคุณนี่คือแบบเขาจะกลายเป็นแบบโอ้โหนะคะ skinship อยากอยู่ใกล้กอดหน่อยคือแบบ แบบเหมือนแบบชอบที่จะมาอยู่ใกล้เราให้เราแบบ ให้เราแบบเหมือนทำตัวแบบให้เขาเป็นเด็กๆกับเราเลยทีเดียวนะคะ คนนี้นะ เขาอยากเขาอยากมาหาคุณมากๆ อยากมาใช้เวลาด้วยกันนะคะ คนนี้นะ ตอนนี้เลยเขาคิดแบบนี้นะคะ หนึ่งไม้นะคะ ถ้าเกิดงอนกันเขาจะง้อนะคะ เขาจะง้อเขาจะขอโอกาส อย่า อย่าเข้าใจเขาผิดได้ไหม เขาไม่ใช่แบบไม่ได้คิดอะไรเรื่องของคุณเลย เขาวางแผนในการที่จะใช้ชีวิตกับคุณไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เอ่อ การปลูกอะไร เริ่มต้นสร้างอะไรไปด้วยกัน แล้วแบบมันเจริญรุ่งเรืองงอกงามไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน มีบ้านหลังเล็กๆ มีลูก มีอะไรด้วยกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เขาคิดไปหมดแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่มาพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ Three of Cups เขาจะมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณ มีของขวัญมาให้คุณนะ อืม เนี่ย มีแน่นอนนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ยังไงเนี่ย ตัวเขาเองเขาจะไม่ปล่อยคุณไปเด็ดขาดนะคะ คนนี้นะ ไปดูไพ่ เอ่อ ข้อความนะคะ ที่เป็นความในใจของเขาบ้างนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกอะไรยังไงอยู่บ้างนะ คนนี้บางทีอาจจะเป็นคนที่เข้าใจยากหน่อยนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่เข้าใจเขาที่สุดแล้วแหละนะคะ คิดถึงคุณจริงๆนะ นอนไม่หลับหรอกถ้าเกิดคุณไม่คุยด้วยนะคะ เรากลัวที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาอาจจะเคยกลัวค่ะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะไม่กลัวแล้วนะคะ เพราะแบบเหมือนทุกอย่างมันอาจจะผ่าน มันอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาที่เขาได้เคลียร์ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานของเขา ไม่ว่าจะเป็นระยะทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเก่าๆ ครอบครัวใดๆ ความสัมพันธ์ที่มันแบบรุงรังของเขาอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบบางทีเขากลัวที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขากลัวไหม เขาไม่กลัวแล้ว นี่คือความคิดในอดีตในใจเขามากกว่านะคะ บทสนทนามันเริ่มตึงเครียดจนทำให้เราไม่อยากคุยต่อ อาจจะไม่อยากตอบคำถามเยอะแยะนะคะ ไม่ชอบอธิบาย ไม่ชอบอ่าส่งข้อความนะคะ ชอบที่จะคุยกันต่อหน้ามากกว่านะ คุณทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็ผิดไปหมด <laughs> นี่คือความในใจนะนะคะ เราไม่มีวันคบกันเป็นแฟนหวังว่าคงจะเข้าใจเรานะ ไพ่ใบนี้ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจเรามากๆอยู่เหมือนกันเนาะ แต่เขา เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแน่ๆ แม่หมอฟันธงว่าบางทีอย่าถือสากับคำพูดเขาเยอะมากนะคะ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะแบบต้องจิตตกกับเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ เราดีใจนะที่คุณชอบเรา แต่เราชอบคนอื่นไปแล้ว แล้วมันคงไม่ดีถ้าเรายังคุยกัน คือถ้าเกิดว่ามีประเด็นกันนะ เขาจะพูดจาประชดประชันคุณ สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกแบบมี ทำให้คุณรู้สึกมีความอยากจะไปจากเขา แต่เขาก็จะง้อคุณค่ะ แม่หมอฟันธงยืนยันให้เลยว่านี่ไม่ใช่ความรู้สึกจริงๆของเขาแน่นอนนะคะ อืม ไปดูกันต่อซินะคะว่าแล้วจริงๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะ คนนี้ค่อนข้างย้อนแย้งนะ ตรงไหมกับสถานการณ์กับตัวตนของเขานะคะ ณ เวลานี้ชอบพูดอะไรแบบที่มันทำร้ายจิตใจกันเหลือเกิน แต่ในใจนี่คือแบบโอ้โห คิดถึงเราหนักมากนะคะ ไม่ปล่อยเราไปไหนอยู่แล้วแหละคนนี้นะคะ เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม <laughs> โอ้นะคะ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้านะคะ เนี่ย นี่คือแบบต้องบอกเลยนะว่าความในใจที่มันแบบอยู่ลึกที่สุดนะคะ จะให้ฉันทำยังไง ฉันสับสนไปหมดแล้ว ฉันสับสนเหลือเกิน คือบางทีมันอาจจะเป็น energy ความรู้สึกของเราก็ได้นะคะ ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ อ่า น่าจะอยากเจอเราณตอนนี้เลยนะคะ ที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของฉัน เห็นไหม แม่หมอบอกแล้วนะว่าให้เชื่อแม่หมอนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก็บ เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ แล้วก็คำพูดคำจาการกระทำมัน มันดูขัดแย้ง มันดูแบบคนละ คนละโลกกันเลยนะคะ <laughs> บางที แต่เขาจะต้องบอกเลยนะ เว- เวลาเจอกันต่อหน้า เขาจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เขาจะทำแบบ เขาจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ เธอใช่คนที่ฉันกำลังคุย เคยแบบเหมือนเคยคุยในข้อความเหมือน เหมือน เหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า เวลาเจอหน้าเขาจะค่อนข้างที่จะคลั่งรักเราเลยแหละ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เชื่อ เชื่อคำพูดเขาไม่ได้หรอกนะคะ จริงๆ เชื่อคำพูดเขาไม่ได้เลย ต้องดูการกระทำตอนเจอกันนะคะ ไปดูนะว่าไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้ของเราและเขาบ้างนะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ มีหน้าล่ะ ตัวเรานะ ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์มากๆเลยเหมือนกันนะคะ โอ้ release นะคะ past life relationship นะคะ past life relationship การหวนคืนกลับมาของคนรักในอดีตชาติ คู่รักในอดีตชาติ คนคนนี้นะคะ ยังไงก็จะกลับเข้ามาหาเรา ขาดเราได้เหรอนะคะ อืม ไม่ได้หรอก แม่หมอฟันธงว่าไม่ได้นะคะ Worth waiting for มันคุ้มค่าที่จะรอคอยนะ นะคะ เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่คนไม่ดี แต่บางทีปากเขาอาจจะร้ายๆหน่อยนะคะ Religious factor ความแตกต่างกันในเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอายุความคิด บางทีความแบบไม่โตสักทีอย่างเงี้ยก็มีผลนะคะ เนาะ อ่ะ ไปดูกันต่อนะคะ Free yourself นะคะ อ่าอย่ายึดติด อย่าไปยึดติดนะคะ อย่าไปยึดติดกับคำพูด อย่าไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบอาจจะยังไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะ คืออย่าไปตีกรอบตัวเอง อย่าไปยึดติดอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าอะไรเดิมๆนะคะ บางทีการกักขังตัวเองอยู่ในอยู่ในอดีต อยู่ในแบบสิ่งที่มันเป็นอดีต สิ่งที่มันเป็นแบบประสบการณ์ที่มันแย่ สิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่ดี หรือติดอยู่กับคำพูดบางสิ่งบางอย่างของเขา ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนั้นซะนะคะ ไพ่บอกแบบนี้เลยนะ Getting to know each other มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราสองคนต่างจะต้องได้เรียนรู้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้นะคะ Keep an open mind เปิดใจ เปิดใจทำความเข้าใจให้เยอะๆนะคะ เปิดใจให้กว้างๆนะคะ มองอะไรให้ลึกๆนะคะ มองอะไรให้แบบรอบด้านนะ ไปดูไพ่ข้อความอีกหนึ่งสำรับนะคะ อ่า เป็นไพ่ข้อความที่แม่หมอได้ได้มาใหม่วันนี้เลยนะคะ วันนี้มีไพ่ใหม่เยอะมากๆนะนะคะ เพื่อที่จะเอามาเปิดไว้ เอามาไว้เปิดนะคะ พลังงานแรนดอม พลังงานที่แบบมาเปิดให้เพื่อนๆในคำถามที่มาทำคลิปกันนี่แหละนะคะ ไปดูกันนะว่าแบบไพ่ข้อความอยากจะสื่ออะไรให้กับเพื่อนๆ ในพลังงาน Energy คลิปนี้บ้างนะ ไปดูกันเลยนะคะ Love Message นะคะ จากนางฟ้าจักรวาลหมายเลข สามสิบสาม นะคะ มันมีค่ามากพอให้เธอพยายามเพื่อมัน อืม นะคะ ความพยายามไม่สูญเปล่านะคะ ไม่มีอะไรสูญเปล่าแน่นอนนะคะ หมายเลข แปดสิบแปด นะคะ มันใกล้จะสำเร็จแล้วนะ ไปดูกันต่อนะคะ ห้าหก นะคะ เราอยู่ข้างๆคุณเสมอ ถ้าเราเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรา เราเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์เนื้อคู่นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่าจะสื่อกับคุณว่าแบบให้คุณเชื่อในสิ่งที่ที่เซนส์คุณบอกนะคะ เลข สี่สี่ นะ ยินดีกับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงอีกหนึ่งใบนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ความท้าทายครั้งใหม่กำลังจะมาถึงนะคะ มีความท้าทายอะไรนะคะ ที่คุณต้องเจออีกหรอนะคะ นะคะ อาจจะเป็นความท้าทายในการที่ต้องรับมือกับคนคนนี้แหละนะคะ เนาะ นะคะ ต้องสตรองนะ ในการจะรับมือกับเขานะคะ สองสองหนึ่งหนึ่ง เข้มแข็งเข้าไว้นะ ต้องแคปหน้าจอไว้ไหมเนี่ยนะคะ เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ให้ได้เจอกันก่อนเถอะนะคะ แล้วเราจะรู้ทุกอย่างเลยนะคะ คนคนนี้เวลาได้เจอกัน เขาถึงจะแบบเป็นอีกคนนึงให้กับเรานะ เอ่อ ไปดูไพ่เรื่องของเวลาดีไหมคะ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่ให้เพิ่ม อ่า อ่า สำรับสุดท้ายแล้วนะ ไปเรื่อง ไปเรื่องของเวลากัน Energy ราศี อะไรที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ มีอะไรที่ไพ่ขึ้นมาสื่อบ้าง หมายเลขเจ็ดนะ อาจจะอีกเจ็ดวันก็มาหรือเปล่านะคะ อ่ะ แล้วก็เร็วจนไม่ทันตั้งตัวนะคะ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ อ่า สัปดาห์หน้า โอ้ จริงๆด้วยนะ ใครมีข่าวดีหรือได้รับอะไรที่เป็นข่าวดีเร็วๆนี้บอกแม่หมอด้วยนะคะ ช่วงเย็น เขาจะชวนคุณไปดินเนอร์หรือเปล่าหนอนะคะ เดือนหน้า โอ้ เร็วหมดเลยนะ เร็วหมดเลยค่ะ ช่วงดึกกลางคืน เขาจะโผล่มาเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ปีนี้ this year อ่ะ เขาจะขอคุณแต่งงานไหมเนี่ย <laughs> นะคะ ปีหน้าอะนะคะ บางคนอาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะ energy แต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อีกสามสัปดาห์ โอ้ เรื่องเวลาเยอะมาก หมายเลขศูนย์นะคะ ทุกอย่าง clearing set zero นะคะ no ไม่ใช่ ผิดไม่จริง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกแบบมีคำถามอะไรบางอย่างอยู่ มันอาจจะแบบเป็นคำตอบให้กับ กับบางสิ่งบางอย่างในใจของตัวเพื่อนๆเองก็ได้นะ คือเราเขาอาจจะบอกเราว่าแบบ มันไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Energy พลังงานราศีตรงนี้ที่แม่หมอสัมผัสได้ตรงนี้นะ หนึ่งเลยนะคะ คนราศีเมษ อ่า พฤษภกันมังกร อ่า มีพลังงานของคน ธนูนะคะ ธนู พิจิกนะคะ แล้วก็คนวัน อังคารนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ คนวันอาทิตย์ วันเสาร์นะคะ นี่คือพลังงาน Energy ที่แม่หมอสัมผัสได้จากคลิปนี้นะ พลังงาน Energy พลังงานในตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอทำคลิปออกมานะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ไว้เท่านี้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้มาสอบถามค่าครูกันได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ